ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านก็ อยู่ในจตุรยะโสธรวันนี้เราจะมาแจกเซิร์ฟกันอีกเช่นเคยนะ เราจะมาแจกเซิร์ฟอันที่เป็นเซิร์ฟสวอตอะไรสักอย่างนี้นะเราก็จะมาแจกเลยเย็ด นะครับก็ถ้าเสียงผมไม่มีตะกี้ก็ขอประทานอภัยแต่ถ้ามีก็โอเคไม่ขอประทานอภัยนะฮะ ก็เย็ดเนี่ยมันก็จะมาแบบนี้มันจริงมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกนะ ความจริงจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะนี่ผมเข้ามาตรวจสอบแล้วเฉยๆความจริงอยู่ตรงนี้เนี่ยความจริงอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ครับผมทำผิด แป๊บนึงนะอุ้ยเชี่ยวันพิษ บุญอุ้ยอย่ามาสิฉันไม่จะฆ่านาย อุ้ย ลูฟี่จังโหด ลูฟี่จังโหดมากเลยนะครับ ถ้าเห็นเขามาตะกี้นะครับ ลูฟี่จังเขาโหดมากฮะ ที่ก็กระหม่อมไม่ได้ทำอะไรให้หมาในเขาเลยนะครับ นี่ความจริงจะเกิดอยู่ตรงนี้ spawner จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เราจะไปเนี่ยเดินได้เนี่ยโอเค มันก็จะให้หันหน้าไปหันหน้ามา ตรงไหนไปป้ายวับอะไรแบบนี้นะฮะ เส้นนี้ก็จะดีไม่ค่อยดีนิดหน่อยนะตรงที่ว่า มีคนไล่ฆ่าผมเต็มเลยนะฮะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะทั้งที่ผมเขียนชื่อให้ชื่อผมว่าทีวีแล้วนะฮะ ก็น่าจะอยากออกทีวีกันนะ แต่ว่าคนพวกนี้ไม่อยากออกทีวีกันเลยนะ อ้าวกลับมาที่เดิมอีกโอ้ ปวดหัว ปวดหัวมากมายก่ายกองในท้องเล ลมพัดลมเพไปตามกระแสไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ไม่ใช้เอาของ ตอมบัฟฟอนซื้อของนั่นเอง รอบนี้ก็เวลานี้ชมวิวหรือเปล่าเนี่ยยังไม่อ้าวยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการมั้ง ผมทำเซิร์ฟนี้มั่วๆแล้วได้เอาเองนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเซิร์ฟนี้ไว้ให้ใต้ลิงก์ คลิปชั่นเลยนะครับ อู้แรกป้ายว่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้โอเค โอเคทูเฝ้ามือเฝ้านี่อันร้อน สีส้มแปลว่าที่วาร์ป โอเคเจอที่วาร์ปแล้วเย็ด ให้เป็นไรเนี่ย อันนี้อะไร แต่งงานโอ้โห โฮมซูน PVP ไปที่ PVP ครับ อู้ว้าปุ๊บ เอา อะไร เหลือง น้ำเงิน แดง แล้วก็มีเขียวแน่นอนชัวร์ฮะ เขียว ต้องยึดสีแดงแล้วกัน อะไรเนี่ย สนามรบเหรอ ไว้ทำอะไรนะ PVP อยากรู้มานานเหมือนกัน โอเคนะเซิร์ฟก็จะประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม นะครับก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ